สวัสดีครับ มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Suzuki Rc แปดสิบ นะฮะ เดิมๆแห้งๆ สวยๆ เลยครับ เอกสารครบนะฮะ ชุดโอนครบนะครับ ภาษีนะฮะ ภาษี ภาษีหกสองนะครับ สวยๆ นะฮะ แห้งๆ เลยนะครับผม ชุดครบ บังโซ่ ทะเบียนรถเหนือนะฮะ รถเหนือ แรงๆ สวยๆ นะครับ แห้งๆ สีสวยๆ นะฮะ ไม่ลายนิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ยางสวยๆ ครับ ดอกเต็มๆ นะฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปเสียงให้ดูนะครับ เดี๋ยวรีวิว เดิมๆก่อนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะ นี่นะครับ ใต้เบาะนะฮะ ไม่ผุนะครับ ไม่ผุ เบาะสวยนะฮะ เบาะไม่ขาด เบาะไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิว รีวิวคลิปเสียงให้ฟังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ